ใครตาม Accord คันนี้อยู่วันนี้เปิดการขายใหม่ 1 รอบนะครับโฉม G10 นะครับ รหัสรุ่นคือ 1.5 EL Turbo นะแล้วนี่เลยสเกิร์ตนะ สเกิร์ตหน้า สเกิร์ตข้าง สเกิร์ตหลังพร้อมสี two-tone แบบนี้นะครับ เลือกใช้ล้อวัดเส้นเหมือนเดิมนะครับ ขอบ 20 นิ้วเป็นลายใบพัดแบบนี้นะครับ แล้วก็ยางมันยางเบิกใหม่เช่นกันนะครับ ส่วนช่วงล่างนะครับจะด้วยการเปลี่ยนสปริงโหลดของตัว H&R ให้นะครับ กว้างขวางใหญ่โต นั่งสบายหรูหราติดตั้งสเกิร์ตมาให้นะครับ มาพร้อมปลายท่อนะครับที่เป็นทรงเขาเรียกว่าใบไม้เนาะสแตนเลสแบบนี้นะครับ กล้องหลังก็ built-in มาจากโรงงานแบบนี้นะครับ ภายในจะได้สีดำแบบนี้นะครับ เบาะหนังปรับไฟฟ้านะครับวิ่งอยู่ที่ 125,000 กิโลนะครับ คุณหมอก็ดูแลศูนย์ตลอดนะ ไม่มีการกลับไม่มีการกอนะครับ เป็นไมล์แท้ๆแน่นอน ต้นตาล confirm นะครับ built-in มาให้จากโรงงาน มันมีการตั้งขึ้นมาให้แบบนี้ใช่ไหมครับทำให้เราเนี่ยมองง่ายขึ้นนะ แล้วก็ลดการสะท้อนแสงจากภายนอกด้วยนะครับแอร์ออโต้แบบบิดบิดใช้งานง่ายๆนะครับ สามารถแยกอุณหภูมิซ้ายและขวาได้นะครับ นี่นั่งสบายนะครับ แอร์หลังมีมาให้ครบ 1.5 เทอร์โบนะครับ ต่อภาษีก็ถูกด้วยเพราะเครื่องแค่1,500เองนะครับโครงสร้างนะครับ แก้มขวานะครับ คานหน้า คานกลาง ฝากระโปรงนะครับ เดิมหมดนะ ไม่เคยผ่านการชนหนักพลิกคว่ำแน่นอน ต้นตาลการันตีเลย น่าจะถูกกว่า Honda Civic ป้ายแดงด้วยซ้ำนะครับเสนอขายเพียง 899,000 บาทเท่านั้นนะครับ ยังรับประกันเครื่องเกียร์ให้อีก 1 ปี 20,000 กิโลนะครับ แต่งเท่มีสไตล์กว่าใครๆ แน่นอน